ออมันอยู่ตามเขาเรียกลูกพลักอ่ะ อ่าลูกพลักปลาที่ผัดเผ็ดต้องเผ็ดจริงๆ คือถ้า ผัดไม่เผ็ดนะ แป๊บเดียวหมด อ่า ท่านจะกินเลยไหมครับอันนี้เดี๋ยวต้มร้อนๆเลย เราก็มีหม้อต้มใช่ไหม ถ้าอยากจะกิน ต่อไปกับบ้านมีเป็นแพ็ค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 ซีลอย่างดี ตาสหกรณ์รับรองคุณภาพโดยท่านสหกรณ์จังหวัด เอาไว้ร้อนเหงื่อโชกเลยโอ้โห ก็คุณกินยังเหงื่อขนาดนี้แล้วชาวบ้านที่กว่าจะกินข้าวมาอันนี้หลังจากนั้นนะไปต่อ กินข้าวเสร็จโอ้โห ใช่ไหมการแสดงเก็บตังค์หมดไม่ใช่ฟรีครับเก็บตังค์หมด มาถึงตรงนี้ก็นั่งแล้วก็ให้กลุ่มนี้ใช่ไหมมีของชำร่วยอะไรคิดเงินหมดเนี่ย เออรูปช้างอะไรเนี่ย ช้างวาดรูป ช้างวาดรูป ปกติต้องยัดเยียดนะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้คนคนที่อื่นเขาก็อยากได้อยากเอาใช่ไหมอันนี้เราก็ขายได้แล้วหลังจากนั้นพาเขากลับเพราะท่านว่าประทับใจ ขับรถตู้ขับรถอะไรมาเลยสิบครั้งที่ต้องจัด เกษตรก็โอกาสนี้เลยโปรโมท
ผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
น่าซื้อลูกละสิบบาทเอง
เนี่ยเอาไปทำสังขยาเนี่ย
พอดีเลยนะหวานหวานหน่อยแล้วหยอด
ต้องเปลี่ยนมาใส่ผ้าสุรินทร์แล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนมาใส่ผ้าสุรินทร์แล้วนะคะ
นี่ไปทำน้ำฟักทองได้ไหม เราต้องการจากนี้
นี่นี่คืออะไรมะเขือเหรอ พอไอ้นี่ยังไม่สุก พอสุกแล้วจะเป็นแบบนี้ มันเหมือนกับ
ไปเลือกลูก
อะไรอ่ะ มันสวยดีอ่ะเหมือนเหมือนไม่ใช่ของจริงอ่ะเออ เออเหมือนพลาสติกเลย
อะไร
ราชินีเออราชินี
ที่บ้านเนาะ
โอ้ดีครับสวยนะเนี่ยงาม ปลูกที่ไหนเนี่ย
บ้านตรงมันครับผมไม่ได้ใช้ปลอดสาร เช็ดได้นะชิมได้นะ
กินนะครับท่านรอง
ทำเรื่องประชาสัมพันธ์ที่ว่า ต่อเนื่อง มีทุกวันศุกร์ตอนนี้คนจะเริ่มเริ่มแล้วนะหัวหน้าส่วนไหนถามว่าขายไม่หมดขาย
ผู้สื่อข่าวนะ จำหน่ายทุกวันศุกร์นะครับ ออกข่าวด้วย เป็นเกษตรอินทรีย์
เดี๋ยวมีเฉพาะวันนี้วันเดียว
ครับ
ทุกวันศุกร์
ป้าอยู่ที่ไหน
ครับก็ด้วยด้วยสถานที่ที่เดิมนะครับที่สำนักงานสิ่งแวดเดิมเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องตอนช่วงฤดูฝนนะครับน้ำถ้าฝนตกลงมาน้ำท่วมนะฮะจะระบายน้ำยากนั้นแล้วก็ เกษตรกรช่วงนี้นะครับก็ก็ไม่ค่อยได้ ผู้ซื้อไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆนี้เลยว่าเราทำยังไงที่จะให้ตลาดเกษตรกรของเรา Farmer Market เนี่ยได้ขับเคลื่อน ได้ได้ขับเคลื่อนแล้วก็
เมื่อกี้มันยังไม่ได้ซื้อ
ช่วยกันช่วยกัน